ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสาร เพิ่มเติมของ eFootball 2024 กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีใครหลายคนทักเข้ามาถามกันเยอะแยะมากมายนะครับว่าอัปเดตใหม่เป็น 2024 แล้วนะครับเปลี่ยนทีมยังไงทุกคนหรือว่าเปลี่ยนสโมสรยังไงมันย้ายไปอยู่ตรงไหนเรามาทำการรับชมในคลิปนี้แล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการสอนเปลี่ยนทีมเปลี่ยนสโมสรทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับหรือว่าภาคที่แล้วนะครับมันอยู่ในส่วนของ Extra แล้วก็ Information นะครับแล้วก็มันจะมี Dream Team ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนมันถูกตัดออกไปแล้วนะครับก็คือมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ทุกคนเข้ามาดูกันเลยนะครับ เข้ามาที่ game plan ทุกคนกดไปที่สโมสรของเรานะทุกคนอันที่2นะครับใต้จากโค้ชนะทุกคนนี่เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่ด้านล่างทุกคนรองสุดท้ายนะครับ มันเขียนว่า Base Team Setting นะครับ ก็กดเข้าไปเลยทุกคน แค่นี้ก็ขึ้นหน้าตาการเปลี่ยนทีมมาแล้วนะครับ ง่ายมากๆทุกคนเลยก็สะดวกกว่าอันเก่าเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเป็นแมนยูดูก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนก็จะมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่กดไปที่ 2-3 ครั้งเท่านั้นหรือว่า 2-3 ปุ่มเท่านั้นนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีการกดใช้ default หรือว่ากดใช้แผนประจำสโมสรได้อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ กดไปที่สโมสรแล้วก็ Base Team Setting นะครับ จากนั้นก็เลือกทีมที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็ขอลองไปที่ลาลิกาสเปนบ้างแล้วกันนะครับ กดไปที่ FC บาร์เซโลนาแล้วกันนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสอนเปลี่ยนแผนคนหรือว่าสอนเปลี่ยนทีมเปลี่ยนสโมสรนั่นเองนะครับ ก็ สะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าภาคที่แล้วนะครับ เพราะว่ามันย้ายเข้ามาอยู่ในส่วนของ game plan หรือว่าการจัดทีมจัดแผนของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ทุกคนหรือว่าใครที่ทักเข้ามาถามนะครับ ก็มาทำการทำคลิปตอบให้แล้วนะครับ ว่ามันย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือว่าใครที่กำลังสงสัยตรงไหน หรือว่ายังไม่ทราบตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถาม ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำการตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ